สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube เดี๋ยววันนี้พามาซ่อมรถกันหน่อย ก็พามาชมวิธีอัดบูทเพลาแขนยก L4708 ครับ L47 L36 L40 L50 ใช้ได้หมดครับ อันดับแรกก็นี่ครับ บูทตัวเก่า ที่ต้องใช้ อันนี้ผมเอาลูกบล็อกเบอร์ 32 ตีขวางออกนะครับ นี่ก็จะอยู่สภาพประมาณนี้ยังสมบูรณ์ แต่รั่วครับ ชิ้นที่ 2 ก็นี่ครับ เพลาแขนยกตัวเก่าที่มันหัก คันนี้หักฝั่งซ้ายครับนี่ตัวใหม่ ต่อไปแล้วก็สวม เพลาตัวนี้เข้าไปนะครับนี่ แล้วก็เอา บูท ตัวเก่า ใส่นี่นะครับ
แล้วก็ยาเจซ่อมพุง ซ่อมทุกงวด
บูทตัวเก่าครับใส่เข้าไป มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนี่ บูทตัวเก่า แล้วก็เอาบูทตัวใหม่ใส่ลงตรงนี้ครับ แล้วก็ ขยับเพลาเข้า ตอนยังไม่ตอกบูทตัวใหม่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวเก่าก็อยู่ช่องฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับ นี่ แล้วก็ ตอก ขยับให้มัน มาชนตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้จะเป็นเฟืองตัวหนาที่ชนกับฝั่งนี้ครับ ก็ตอก ฝั่งนี้เข้ามาเลย ฝั่งเซ็นเซอร์นะครับที่หักฝั่งนี้ตัวนี้ เป็นฝั่งเซ็นเซอร์ที่หักแล้วก็ออกฝั่งเซ็นเซอร์ครับ มันจะมี2รุ่นนะครับถ้าเป็นตัว SP จะออกฝั่งขวานะครับ ฝั่งที่ไม่ใช่เซ็นเซอร์แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะออกฝั่งเซ็นเซอร์นะครับ ดึงเพลาออกฝั่งเซ็นเซอร์เวลาไปซื้อที่ศูนย์ก็บอกให้ดีๆนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ให้ถือเพลาตัวเก่าไปด้วยครับ แผนกอะไรจะจัดหาให้ได้ถูกต้องครับ แล้วก็เรามาดู mark กันนะครับ mark จะมีในกำปั้นนะครับ ในกำปั้นนี้1จุดนะครับ นี่ ครับ1จุดในกำปั้น อยู่นี่นะครับ แล้วก็ mark ตัวที่2จะอยู่ในเพลานะครับ mark อยู่ในเพลากับแขนยกทั้งหมดนะครับ นี่นะครับตัวที่2ศูนย์จะแต้มสีมาให้ นี่เลย เป็นจุดแบบนี้ ก็เอาฝั่งนี้เสียบเข้าทางนี้ครับ จะอยู่ทางนี้ แล้วก็ mark จะอยู่นี่อีกจุดนะครับนี่ นี่ไง ไอตัวจุดตรงกลางเราไม่ต้องไปสนใจนะครับสองจุดนี้ เราดูแค่จุดตัวนี้นะครับนี่ จุดข้างๆตรงเฟืองเลย นี่ มันจะเป็นจุดอยู่กับเฟืองเลยนะครับนี่ตรงนี้ แล้วก็ในแขนยกจะมีเหมือนกันนะครับ ในแขนยกจะอยู่ฝั่งข้างนอกนะครับ ฝั่งไอ้ น็อตตัวนี้หันออกนะครับนี่ ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันทั้งสองข้าง เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูว่า mark มันอยู่ยังไง นี่ครับ ตัวนี้ mark ฝั่งกิ๊บล็อกนะครับนี่ จะประมาณนี้ตรงนี้นะ ตัวนี้เป็นฝั่งกิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกจะอยู่นี่ mark ก็อยู่นี่ทั้งจุดสองจุด อีกฝั่งก็ใส่เหมือนกันเลยครับ mark อีกฝั่งก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไอ้ตัวกำปั้นนะว่าอยู่ประมาณไหน